ครับคราวนี้มาดูรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของการความชัดเจนในพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยนะครับก็มีระบุถึงความชัดเจนในการที่จะได้รับการชดเชยนะคือประกาศไปเฉยๆว่าคุ้มครองเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ค่อยจะศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่หนึ่งก็คือว่าเราต้องมีเงินที่จะจ่ายความคุ้มครองนะครับซึ่งเงินในที่นี้ก็หมายความว่าเรามีกองทุนนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีกองทุนอยู่ประมาณ 100,000 ล้านบาทนะครับที่จะเอามาเยียวยาหากว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วก็ เราก็จะเก็บพรีเมียมนะครับจากธนาคารพาณิชย์เนี่ยจากฐานเงินฝากเนี่ยเข้ามา ในกองทุนเนี่ยสะสมเป็นสม่ำเสมอนะครับ คราวนี้เนี่ยพอมีเงินมี บัญญัติในเรื่องของ การจ่ายความคุ้มครองแล้วถามว่าแล้วคุณจะจ่ายยังไงคุณใช้เวลามากน้อยเท่าไหร่ในการที่จะจ่ายให้กับผู้ฝากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาถึงตอนนี้ก็คือว่ากฎหมายเนี่ยบัญญัติไว้เลยบอกว่า วันที่ปิดสถาบันการเงินนะครับนับจากนั้นไปไม่เกิน40วัน ไม่เกิน40วันเนี่ยเราจะต้องมีประกาศออกไปฉบับหนึ่ง ประกาศนั้นเนี่ยก็จะบอกว่า เราเนี่ย จะจ่ายเงินให้กับผู้ฝากนะครับ อย่างไร ที่ไหน ใช้หลักฐานอะไร นะครับให้มายื่น ได้ นะครับแล้วการมายื่นเนี่ยนะครับ หากนำหลักฐานเอกสารมาครบถ้วนเนี่ยภายใน30วันเราต้องจ่าย อันนี้เป็นกฎหมายบัญญัติไว้นะครับซึ่งหมายความว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแม็กซิมัม ว่า เราจะปฏิบัติได้ไม่เกินนั้นนะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วเราก็พยายามเตรียมงานครับในการที่จะมีการที่สามารถที่จะจ่ายให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งบางที ดูไปแล้วเหมือนง่ายนะครับว่าการเตรียมการนี้เนี่ย จะทำไมต้องใช้เวลาเยอะ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังปวดหัวอยู่เหมือนกันคือ เราทำแมนนวลทำได้ แต่ทำที่มันเป็น automatic เนี่ย มันค่อนข้างจะยากเพราะโครงสร้างการเก็บ Database ของแต่ละแบงค์เนี่ยมันแตกต่างกัน แล้วความหมายในกฎหมายบอกว่าเราจะต้องให้ความคุ้มครองนายกนะครับนายก นี้เนี่ยมีกี่บัญชีต้องเอามารวมกันกี่สาขาของแบงค์นั้นต้องเอามารวมกันหมด นะครับ แล้วแถมไม่พอกฎหมายบอกว่าถ้านายกเนี่ยมีหนี้พ้นกำหนดชำระของแบงค์แล้วต้องเอามาหักด้วย มันก็เลยยุ่งไงครับ ว่าแบงก์เองเนี่ยจะต้อง compile ไอตัวบัญชีของนายก มาได้ ทุกแห่งทุกสาขา แล้วไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะครับ แบงก์เนี่ยต้องคำนวณได้ด้วยว่า ดอกเบี้ย คือเราคุ้มครองรวมทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจนกระทั่งถึงวันปิดเนี่ยมันกี่บาทกี่สตางค์ มันยุ่งไหมฮะ ต้อง compile ทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ยทุกสาขา แล้วก็เอามาหักกันหนี้อีก นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวนายกเอาเงินฝากไว้เฉยๆหนี้เลยเบี้ยวเลย นะฮะไม่ได้ก็เอาหนี้เนี่ยคิดดอกเบี้ยรวมถึงวันปิดแล้วเอามาหักก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ สมมติว่าเหลือ2 ล้านเราจ่ายล้านหนึ่ง เข้าใจไหมครับไอ้ตัวเนี้ย ที่ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในโปรเจกต์นะครับ <laughs> ที่ให้มีการ ทำ ไอ้ Data ส่งมาให้ทางเราแล้วก็ยังปวดหัวอยู่โหมีปัญหาเยอะแยะ เพราะว่า Database มันใหญ่มากครับใหญ่มากแล้วมันก็เป็นครั้งแรกในการทำเพราะฉะนั้นแบงก์ก็ทำผิดบ้างถูกบ้างนะครับเราก็อาจจะมองนึกไม่ถึงว่าปัญหาน้อยๆมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ตามมาเพราะมันเป็นเรื่องของ IT ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็กำลังแก้ไขกันอยู่นะครับก็ดำเนินการไปเรื่อยๆคิดว่าภายในปีนี้ น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับจริงๆแล้วผ่านไปกว่าครึ่งแล้วแต่ตอนนี้ก็เหลืออีก เพียงไม่มากนะครับ ก็เล่าให้ฟังนะครับ